อืม เอา อะไรวะ
เด็กที่ทางดี ชื่อ เรา
โอ้ยแล้ว สอน เออครับเราใส่
แอล อี ดี
หลอดยาวๆอ่ะ อืม
อืมเกมอะไรนะ
นี่ตอนแรก
เออนั่นไม่ใช่เกม
เตรียมของมา
อี ดี E
ชื่อผมจะทำ หนึ่งอ๋ออ๋ออ๋อล้วนละล้วนละเครื่อง
E D
แป๊บเดียว นี่ แล้วก็ เอา อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
ไหนอะไร
เอ็น เอ็นหลอดอะนั่นแหละ นี่ครับแค่นี้หลอดไฟของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย
ทำไมไม่ติดข้างบนล่ะคะทำไมไม่ติดข้างบนเลยล่ะ
เออ
เออก็เป็นหลอดไฟตามบ้านไงเวลาติดข้างบน แล้วมันสว่างจริงไหม
จริงดิ
เออคุณเอาข้างบน
เนี่ย ตรงเนี้ย
มาเออข้างบนสุดเออ
หลอดไฟ แอล อี ดี ข้างบน
เออ
ดูละข้างบน
แล้วข้างบนก็ไปติดเอาเอาบล็อกไปติดอ่ะ
สแลบ เราจะเอาสแลบปิด
เออใช่แบบ
Stone slab ไม่ใช่ Stone slab
ไปหาเกมโหลดอีก อ๋อเมื่อกี้เล่นภาคสองไปนะครับคราวนี้มาเล่นภาคหนึ่ง เนี่ยมันต้องเล่นภาคหนึ่งกับภาคสองดิ
ตัวเรียนตั้งแต่ภาค นี่ ต่อไปเราก็เสร็จแล้วความจริง ดู เดี๋ยวลองปรับตอนมืดให้ดูเลย แป๊บ นี่มืดแล้ว ดูออกไปให้ดูเลย
ไหน
นี่ครับมืดแล้วนะครับ
ไหน
มืดแล้ว
ไหนวินลงไปดูไฟดิ
นี่ครับ
สว่างจริงไหม
นี่นะครับ ไฟหลอดไฟเรา
ลองทุบแตกสิ พอทุบแตกมันจะหมดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว หมดดิ
มันดับไหม
ดับ ไม่รู้ นั่นไง ก็ดับ
ดับนิดเดียวเองโถ่ไม่ดีเลยถุย ดีนะครับก็กดไลค์กันด้วยครับ ไอ้
หลังคาบ้านพังเลย
วิน
ฮะ
นี่มันช่องพี่แป้งด้วย
ก็ใช่ไง
เนี่ยเนี่ย
อืม
เฮ้ยเธออยู่ดี
ก็ไม่มีอะไร เกมจีบพี่แป้งมั้ง
ๆฮะ
เกมจีบพี่แป้งไหม
โอ้กูอะไรอะ
ฮะ ไม่รู้
หนูชอบพี่พี่แป้บ้าบ้าเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยไฟเรา
อยากมีเพื่อนหนูอีกสอง
นี่ ไม่ได้ใช้อะไรเสริมนะ แค่นี้เลย สวัสดีครับ
ก็แม่แม่ได้
นอนก่อนแล้วกัน
อ้อละช้อย
คอยนอนก่อนนะ
ตักเกียวไม่แฮปปี้
ตื่นไปบายบาย
ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวทำงาน
ไม่มีงานให้ทำนะครับ นี่เราขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้
โอ้โห
เอ้ย กดดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว